กอดเธอเบาๆแล้วพูดบางคำ
อาลัยคุณครูกนกวรรณศรีพงศ์ดูแลนักเรียนจนวินาทีสุดท้าย กู้ภัยบอกว่าตอนที่ไปเจอ เธอได้กอดนักเรียนเอาไว้อยู่ในอ้อมแขน ภาพที่เห็นเกินใจจะรับไหวขอให้พวกหนูไปสู่สวงสวรรค์นะลูก
เด็กๆมาทัศนศึกษาแต่มาเกิดเหตุขอส่งกำลังใจอย่างเต็มเปี่ยมให้กับทุกครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ ขอส่งกำลังใจนะคะ
ขนาดนายกรัฐมนตรีคุณอุ๊งอิ๊งก็ยังกั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่
ยังไงบ้างคะท่านนายก
ส่งรองนายกที่เกี่ยวข้องไปแล้วค่ะ ก็มีท่านรองนายกสุริยะกับ รองนายกอนุทิน
หัวอกคนเป็นแม่มีลูกเล็กยากจะทำใจจริงๆ ไม่มีใครคิดว่าเมื่อคืนที่นอนกอดลูกจะเป็นคืนสุดท้าย หัวใจแม่ที่รอลูกกลับบ้านคงแทบเข่าทรุด เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลยจริงๆ
ไม่มีถังดับเพลิงน่าจะอยู่ในรถ
ด้านชาวเน็ตถามจำเป็นแค่ไหนที่ต้องมีกิจกรรมให้อนุบาลไปทัศนศึกษาต่างจังหวัด ทั้งที่อายุยังน้อยและดูแลตัวเองไม่ค่อยได้ เบื้องต้นทราบว่ารถบัสดังกล่าวมาจากโรงเรียนวัดเขาพญาจังหวัดอุทัยธานี มีผู้โดยสารบนรถจำนวน 44 คนสามารถช่วยลงมาได้ 19 คนกำลังจะไปทัศนศึกษาจุดเกิดเหตุเป็นบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้า ตรงข้ามซอยพหลโยธิน 72 หน้าเซียรังสิต โดยคนที่ขับรถตีคู่กันมาก็เล่าว่าก่อนจะเกิดเพลิงลุกไหม้เห็นว่ารถเริ่มส่าย จากนั้นไม่นานก็ลุกพรึบทันที
เป็นขบวนต่อกันมา3คันแต่ไอ้คันหน้าเนี่ยมันส่ายพอมันส่ายปุ๊บมันจอดพอมันจอดปุ๊บควันท่วมเลย
ด้านพลเมืองดีพยายามเข้าไปช่วยเหลือมีการใช้ถังดับเพลิงไปช่วยกันฉีด แต่กลับลุกลามอย่างรวดเร็ว
ก็เห็นรถเมย์มาถามว่าพี่โบกรถเมย์ว่ามีถังไหมหลังแรกผมขอถังรถเมย์ไปวิ่งไปดับให้มันดับไม่ได้มันแรงจริงดับไม่ได้จริงเลยเห็นบนหลังคาแล้วว่าควันท่วมควันเต็มเลย
ด้านคุณครูก็ช่วยกันระดมนักเรียนออกมาจากรถอย่างสุดความสามารถ พร้อมกับเล่าว่ามากันทั้งหมด 3 คันรถบัส คันที่เกิดเรื่องคือคันที่ 2
วัดเขาพญาสังฆารามค่ะ
มาจากอุทัยใช่ไหม มาทั้งหมดกี่คันครับ
3 คันค่ะ
3 คัน คันนี้คันที่สอง คันที่สองเกิดอุบัติเหตุ
ขณะที่ท่านชาดาพ่อเมืองอุทัยก็ลงพื้นที่อย่างทันท่วงที คลิปสุดท้ายก่อนที่น้องๆจะขึ้นรถ น้องๆได้แวะทัศนศึกษาอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา และกำลังจะมุ่งหน้าไปยังศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ส่วนกลาง
เขาก็บอกว่า ให้ลูกน้องว่าจอดเร็วช่วยเด็กก่อนเห็นมีเด็กวิ่งออกมาประมาณ 7-8 คนพอเสร็จจะข้ามไปปุ๊บเนี่ยเขาบอกไม่ได้ต้องเอาถังพอไปนั้นรถเมย์มาก็ไปขอถังรถเมย์มาเขาก็ให้ถังมาเสร็จไปฉีดมาไม่ทันมันโหมเร็วมาก
ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ได้พาน้องๆนักเรียนที่ปลอดภัย ขึ้นไปพักคอยที่ชั้น 2 ของศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคง น้องๆคงขวัญหนีดีฝ่อกันไปหมด ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องๆที่จากไปด้วยค่ะ
แต่เธอไปไม่ลา ไม่มีเธอกลับมา